เป็นไงล่ะเสี่ยหนู โควิดโคตรกระจอกโควิดกระจอกรับมือได้ แล้ววันนี้เป็นยังไงครับเสี่ยหนู ชาวเน็ตพากันเป็นห่วงผู้ว่าผู้ว่ามหาชัยเพราะทุ่มเททำงานจนต้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่สำหรับเสี่ยหนูไม่ใช่ หลังข่าวผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อโควิดได้รับการยืนยันชัดเจนแน่นอน มาวันนี้เป็นเรื่องฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ เมื่อมีข่าวว่าเสี่ยหนูรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลต้องกักตัว สิบสี่ วัน หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยรอบที่สอง จุดประกายเกิดขึ้นเริ่มต้นที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังพบมีผู้ติดเชื้อเพียงวันเดียวเพิ่มขึ้นถึง ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย หลังจากนั้นมีการประกาศกักตัวในพื้นที่ต่างๆ ในตำบลมหาชัย ตำบลท่าจีน ตำบลบานโทรัตน์ ตำบลนาดี ทำให้เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและจับตากันไปทั่วประเทศ จนลามไปถึง สามสิบ กว่าจังหวัด ล่าสุดโควิด ร้ายกาจยิ่งนัก พุ่งเป้าโจมตีระดับผู้นำสูงสุดของจังหวัดคือผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเลยทีเดียว โควิดไม่เลือกเป้าไม่ว่าจะเป็น แรงงานต่างด้าวชาวพม่า คหบดีเจ้าของแพกุ้งเจ้าของแพปลามีเงินหลายสิบล้าน จนกระทั่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยังหนีไม่พ้นวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครโดนซะแล้ว ข้อสำคัญมีการออกงานออกอีเวนต์ร่วมกันระหว่างรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกุลกับผู้ว่าสมุทรสาครมีการประชุมร่วมกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เป็นเหตุให้รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลต้องกักตัว สิบสี่ วัน อ้าวไหนบอกโควิดกระจอกเอาอยู่ ยังไงก็ไม่ล็อกดาวน์ประเทศไงล่ะฮะรัฐมนตรี ว่าไงฮะเสี่ยหนู งานนี้พวกสายเขียวคงต้องเป็นห่วงลุ้นกันตัวโก่งว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไป confirm ยืนยันผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิด สิบเก้า ยืนยันของแลบสองแห่งตรงกัน ขณะที่อนุทินชาญวีรกุลกักตัวแล้วหลังเพิ่งเจอผู้ว่าเมื่อวานนี้ <laughs> อ้าว แบบนี้ก็ยุ่งละสิ ฮ่าฮ่าฮ่า โฆษกสบคยืนยันผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิด สิบเก้า อนุทินอยู่ในเหตุการณ์ด้วยขณะนี้กักตัวเองแล้วรอผลการตรวจนายกตุ๊ตู่รับทราบกำชับให้แสดงความห่วงใยไปยังผู้ติดเชื้อ โฆษกสบคระบุขออวยพรให้ท่านได้พักผ่อนท่านทำงานอย่างเต็มที่แล้ว เรื่องราวดังกล่าวมีรายละเอียดโดย บี บี ซี ไทยได้รายงานข่าวดังกล่าวเมื่อสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา มีรายละเอียดใจความว่า รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลกักตัวหลังออกงานร่วมกับผู้ว่าสมุทรสาคร ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ ที่พบในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กักตัวเองแล้วหลังออกงานประชาสัมพันธ์อาหารทะเลปลอดภัยร่วมกับผู้ว่าที่สมุทรสาครเมื่อวานนี้ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค แถลงเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้วงเล็บวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย หนึ่งในนั้นคือนายวีรศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายแพทย์ทวีสินไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสาเหตุการติดเชื้ออาการและผู้สัมผัสใกล้ชิดของผู้ว่า โดยบอกเพียงว่าการติดเชื้อสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่เว้นแม้แต่ผู้บริหารระดับสูง ซึ่งเกิดขึ้นในหลายประเทศและกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงบ่าย พื้นที่สมุทรสาครที่เราเรียกว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดหมายเลขหนึ่งยังมีความน่ากังวลอยู่ ด้านนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งได้ร่วมเดินทางลงพื้นที่สมุทรสาครกับนายวีรศักดิ์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมื่อวานนี้เพื่อดูแลความเรียบร้อยในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ตลาดกลางกุ้งตำบลมหาชัย ซึ่งขณะนี้นายอนุทินได้กักตัวเองแล้วและได้เก็บตัวอย่างเพื่อตรวจหาเชื้อแล้ว นายกรัฐมนตรีรับทราบแล้วและกำชับให้แสดงความห่วงใยไปยังผู้ติดเชื้อนายแพทย์ทวีสินกล่าว นอกจากนั้นโฆษกสบคยังบอกด้วยว่าขออวยพรให้ท่านได้พักผ่อนท่านทำงานอย่างเต็มที่แล้ว แหม อวยพรเหมือนกับว่าท่านจะไม่กลับมาทำงานอีกยังไงอย่างนั้น ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผู้มีหน้าที่ลองๆลงไป เหมือนการรบในสนามรบเมื่อได้รับบาดเจ็บก็ต้องกลับไปสู่แนวหลังพักฟื้นรอร่างกายกลับคืนมาแล้วค่อยสู่แนวรบใหม่ครั้งต่อไป นอกจากนายอนุทินแล้วผู้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดมีเช่น นายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรม อนามัยนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้มเลขาธิการอย.ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยา รองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ นายกสมาคมโรคติดเชื้อ คนเหล่านี้ตามขั้นตอนต้องกักตัว สิบสี่ วัน อนุทินเผยผลตรวจโควิดเป็นลบ ในขณะระหว่างที่โฆษกสบคกำลังเปิดแถลงข่าวยืนยันว่ามีข้าราชการระดับสูงของจังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อโควิด สิบเก้า นายอนุทินเป็นอีกคนหนึ่งที่ช่วยยืนยันข่าวนี้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของเขา เนื้อหาตอนหนึ่งระบุว่าผมทราบข่าวว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อโควิดเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ผมขอให้พวกเราทุกคนให้กำลังใจและอวยพรให้ท่าน ผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีหายป่วยในเร็ววัน และเขายังยกย่องพ่อเมืองรายนี้ที่ทำงานอย่างทุ่มเทอดทนและเสียสละ ท่านผู้ว่าติดเชื้อจากการทำงานหนักดูแลประชาชนให้ปลอดเชื้อแต่ตัวท่านเองติดเชื้อเสียเองแม้จะป้องกันตัวเป็นอย่างดีแต่ก็อาจจะพลาดได้แพทย์บอกท่านเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการป่วย แต่ได้ให้ท่านเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วนายอนุทินระบุ ต่อไปว่าเมื่อผู้เชื้อเมื่อผู้ว่าเป็นผู้ติดเชื้อเขาเองก็เป็นผู้เสี่ยง เพราะเพิ่งประชุมและทำงานกับท่านผู้ว่าแพทย์ได้ให้ความเห็นว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงต่ำ เพราะตัวนายอนุทินและนายวีรศักดิ์ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ประชุมร่วมกัน วันนี้ได้ตรวจหาเชื้อตามที่แพทย์แนะนำแล้วผลเป็นเนกาทีฟอนุทินกล่าวอย่างไรก็ตามเขาประกาศขอกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อเฝ้าสังเกตอาการตนเองและยกเลิกการพบปะกับบุคคลต่างๆทั้งหมดโดยจะทำงานแบบ work from home เพื่อลดความเสี่ยงของทุกๆคน อ้าว โควิดไม่กระจอกซะแล้วแบบนี้ ทำเอาถูกนับแบบนี้รัฐมนตรีอนุทินถูกนับแล้ว ต้องเฝ้าสังเกตอาการกักตัวเอง สิบสี่ วัน แม้โควิดมึงร้ายนะ จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเป็น สี่สิบสาม จังหวัด สำหรับข้อมูลล่าสุดจำนวนผู้ติดเชื้อเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม โฆษกสบครายงานดังนี้ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยสิบห้า ราย แรงงานต่างชาติ สิบสี่ ราย อยู่ในสถานกักกันที่รัฐจัดเตรียมไว้ สิบห้า ราย ผู้ติดเชื้อในประเทศส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับการระบาดที่สมุทรสาคร สี่สิบเอ็ด ราย และยอง ยี่สิบห้า ราย บางส่วนรอสอบสวนเพิ่มเติม จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจาก สามสิบแปด จังหวัดเมื่อวานนี้เป็น สี่สิบสาม จังหวัด จังหวัดที่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นคือ สุรินทร์ นราธิวาส นครนายก เชียงใหม่ สุโขทัย และลพบุรี ประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หกพันสองร้อยแปดสิบห้า ราย กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองพันสี่สิบห้า ราย เสียชีวิต หกสิบ ราย นั่นคือข้อมูลล่าสุดที่ บี บี ซี ไทยได้รายงานข่าวดังกล่าว วันนี้ต้องบอกว่าการระบาดรอบใหม่ แม้กระทั่งคนที่ทำงานหนักอย่างผู้ว่าสมุทรสาคร วันนี้ต้องกลายมาเป็นผู้ป่วยเอง ท่านคงต้องพักรักษาตัวและส่งไม้ต่อให้คนอื่น ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้ท่านหายป่วยเร็วๆ ชาวเน็ตรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความนี้ อีกท่านหนึ่งบอกว่าในฐานะที่พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านทำงานร่วมกับผู้ว่ามามากมาย ผู้ว่าคนนี้ทำงานจริงจัง ตีสองยังออกมาหาต้นเหตุโรงงานที่ปล่อยกลิ่นกับพ่อเรา เพราะมีคนโทรไปแจ้ง ไม่เคยปล่อยปละละเลยเสียงของชาวบ้าน ท่านช่วยแก้ไขปัญหาตลอด ทำงานแทบจะทุกวินาทีที่ตื่น อืม ต้องขอยกย่องจริงๆ ครั้งหนึ่งมีคำพูดของผู้ว่าวีรศักดิ์ก่อนติดเชื้อว่าไล่ผมเถอะครับ ถ้าไม่มีคุณภาพในการทำงาน แสดงว่าเป็นคนจริงจังในการทำงานมากนะครับ แบบนี้ แต่ทำไมสำหรับเสี่ยหนู ชาวบ้านชาวช่องชาวเน็ตถึงบอกว่า โควิดถึงเวลาของนายแล้ว อ้าว ตอนนี้ผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ว่าเข้าสู่กระบวนการกักตัวแล้วนะครับ ในจำนวนนี้มีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขด้วย เนื่องจากเมื่อวานนี้ไปลงพื้นที่สมุทรสาคร ทำไมถึงเชียร์โควิดกันล่ะครับ แบบนี้พอเป็นเสี่ยหนูไม่เข้าใจ ฮ่าฮ่าฮ่า อีกท่านหนึ่งบอกว่า อนุทินไปกินกุ้งกับผู้ว่าเพื่อสร้างความมั่นใจ ตอนนี้ผู้ว่าติดโควิดคือมั่นใจตอนนี้เป็นไงบ้างครับเสี่ยหนู สบคยืนยันผู้ว่าสมุทรสาครติดเชื้อเมื่อวาน อีหนูรีบไปตรวจกักตัว บ่ายผลอีหนูออกมาว่าเป็นลบ ใครไม่งงกูงง ชาวบ้านธรรมดารอผลตรวจ หนึ่งถึงสาม วัน อีหนูตรวจเช้ารู้บ่าย เป็นกรณีพิเศษนะ แม้ชนชั้น วี วี ไอ พี แต่โควิดก็ไม่เว้นมึงนะอีหนู ท่านต่อไปครับ อังกฤษใกล้อนุมัติวัคซีนตัวใหม่เพื่อลดความกดดันด้านเศรษฐกิจ วัคซีนจะมาแล้วประเทศอื่นๆก็ฉีดไปแล้ว ประเทศไทยชาวบ้านร้านตลาดได้แต่รอ วันนี้ยังไม่รู้ว่าสั่งไปแบบไหนอย่างไร ท่านต่อไปครับ ขอให้อนุทินติดนะจ๊ะ ติดไปแล้วตายไปเลยไม่ต้องรักษา อ้าว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ <laughs> รายการที่เป็นคนนำข่าวนี้มาลงบอกว่ารัฐมนตรีอนุทินโพสต์ เฟซบุ๊ก ยืนยันแล้วค่ะว่า วันนี้ตรวจหาเชื้อตามแพทย์แนะนำแล้วผลเป็นเนกาทีฟ แต่ได้ประกาศขอกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อลดความเสี่ยง บางทีเป็น false negative คือ negative แบบปลอมๆก็ได้นะครับ รัฐมนตรีต้องตรวจใหม่ซ้ำสักสองรอบนะ หลายประเทศเขาจะต้องยืนยันผลสองรอบสองแห่งถึงจะยืนยันว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ ท่านต่อไปครับ ควรได้รับเชื้อด้วยจ้า คนนี้เคยพูดไว้ว่าโควิดแค่ไข้หวัดธรรมดาเป็นเชื้อกระจอกจ้า ลองรับเชื้อพิสูจน์ดูหน่อยนะท่านนะ ท่านหนู <laughs> โอ้ยกู อนุทินเราอยากให้เขาติดจริงๆเพราะเขาปากดีเหมือนทรัมป์คราวนี้ได้รู้เลยว่าโควิดโลกนี้มันไม่มีชนชั้นใครๆก็ติดกันได้ อีกท่านหนึ่งครับไอ้ห่าอนุทินมึงเอาไปติดไอ้ยุทธด้วยแต่ตายไปพร้อมๆกันประเทศจะได้เจริญสักทีไอ้นี่กะสองเด้งเลยนะ ท่านต่อไปครับหวัดธรรมดาเองอนุทินไม่ต้องรักษานอนพักอยู่บ้านก็พอ <laughs> แค่ไข้หวัดธรรมดานอนอยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวก็หายนะไอ้หนู คนจะเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ยเพิ่งกินกุ้งโชว์เมื่อวานนี้แม้จะคนละที่ก็ตาม อีกท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้มันติดอนุทินจริงๆเลยไหนบอกว่ากระจอกวะ และท่านนี้ที่สรุปได้ดี ผู้ว่าสมุทรสาครทำงานเต็มที่แล้วแต่อีหนูไม่ใช่นั่นน่ะสิ ฮ่าฮ่าฮ่า เมนนรกและโยมบาลพร้อมแล้วรออีหนู ขอไว้อาลัยแด่ผู้ล่วงลับ สั่งล็อกดาวน์ทำคนไม่ได้ใช้ชีวิตปกติปากมันดีนัก ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมถึงทำกับฉันได้ อีหนูนะอีหนู มีแต่คนสาปแช่งมึงแบบนี้ทำไมนะทำไม ข้อมูลโควิดรอบประเทศวันนี้ ผู้ว่าขอนแก่นมีมติว่าใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยงในจังหวัดระยอง เมื่อเข้ามาพื้นที่จังหวัดขอนแก่นให้ไปรายงานตัวต่อ เจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดทันที ด้านชาวเน็ตช่วยตำรวจตามหาว่าบ่อนอยู่ตรงไหนบ่อนอยู่อย่างไรที่จังหวัด ระยอง สวมบทโคนันช่วยตำรวจตามหาบ่อนไปค้นพบภาพใน Google Search ก่อนหน้านี้ว่าบริเวณที่มีข่าวว่าเป็นบ่อนเดิมทีมีกล้องวงจรปิดติดอยู่หลายตัวแต่ภาพปัจจุบันถูกถอดออกทั้งหมดแบบนี้อ้าว ก็ตำรวจบอกไม่มีบ่อนกล้องก็ต้องถูกถอดเป็นเรื่องธรรมดา ล่าสุดผบ.ตร.สั่งเด้งผู้การระยองและตีเสือใหญ่ในโรงพักเรียบร้อยแล้วเส้นบ่อนโควิด จังหวัดระยอง ปัดโธก็มันไม่มีบ่อนจะมีได้ยังไงที่มันติดมันลักลอบเล่นกัน <laughs> ด้านชลบุรีมีผู้ป่วยโควิดรายใหม่วันเดียวพุ่งยี่สิบสองรายไปติดตรงไหนอีกจ้าบ่อนหรือเปล่าฮะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ชาวเน็ตพากันเป็นห่วงผู้ว่ามหาชัยเพราะทุ่มเททำงานและติดเชื้อโควิด แต่สำหรับเสี่ยหนูไม่ใช่ นรกเมนและยมบาลรออยู่จ้า ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจสำคัญยิ่งของคนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละสามสิบห้าบาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ